เรื่องสารวัตรมานะพงศ์อดีตสารวัตรกองสองศูนย์สืบนครบาล
ค่ะ
ไปยื่นคำร้องขอออกหมายจับสวท่านหนึ่ง
อืม
สวทรงเอสวอูหรือเต็มๆก็คือสวอุปกิตปาจาริยางกูล
สวอุปกิต ค่ะ
ไปขอออกหมายจับในข้อกล่าวหาสองข้อกล่าวหาด้วยกันหลักๆก็แล้วกัน
เอาหลัก
ฟอกเงินจากการค้ายาร่วมกันฟอกเงินจากการค้ายาประมาณนั้น
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
สาเหตุที่ไปขอออกหมายจับเพราะเพราะเพราะผู้ต้องหาชุดก่อนหน้านี้
ที่จับไปก่อน
อยู่ในเครือข่ายตุนมินรัต
ค่ะ
ให้การซัดทอดขณะเดียวกันก็มีพยานและหลักฐานบางประการที่มันโยงไปที่
สวอู
สว สวอุปกิต
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงไปถึงนะคะ มีหลักฐานด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ซัดทอดค่ะ
จึงเป็นที่มาของการยื่นคำร้องขอออกหมายจับเมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ขณะนั้นเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
อืม
ผู้พิพากษาเวรของศาลอาญาได้มีคำสั่งเห็นชอบก็คืออนุมัติหมายจับ
เอาหมายจับให้แล้วสิบเอ็ดนาฬิกา
ตามคำขอ
ค่ะ
บ่ายโมงครึ่ง
ค่ะ
มีโทรศัพท์จากศาลอาญาตามตัวสารวัตรมานะพงศ์กลับไปที่ศาลอาญาพร้อมกับหมายจับตัวจริงที่อนุมัติไปแล้วนะขอให้ติดกลับไปด้วย
เรียกตัวกลับ ตอนสิบเอ็ดโมง สั่งให้ถือกลับไปที่ศาลด้วย
สารวัตรมานะพงศ์ก็กลับไปถึงศาลอาญาตอนบ่ายสองจากนั้นถูกลากเข้าห้องเย็น
ใช่
ไปไปมามาในที่สุดก็มีการเพิกถอนหมายจับ
เพิกถอน ค่ะ
ในวันเดียวกันเลยสามตุลาหกห้า
ไม่กี่ชั่วโมง ไม่กี่ชั่วโมง หลังจากออกอ่ะอืม
ประเด็นนี้มันก็ระเบิดเถิดเทิงสิเพราะสารวัตรมานะพงศ์ออกมาแฉ
ค่ะ นั่นแหละ ประเด็นคือเอกสารที่ออกมาแฉรายละเอียดยิบ
แฉเบื้องหลังการเพิกถอนหมายจับ
ค่ะ
พูดถึงบิ๊กตำรวจในตรพูดถึงอดีตบิ๊กตำรวจ
พูดถึง ค่ะ
ยศนายพล
อืม
พูดถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลพูดถึงรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลพูดถึงเลขาธิการ
ใช่ ในวงสนทนา ศาล
ศาล
อืม
โอ้รายละเอียดมันเยอะ
คือรายละเอียดชัดมากอะ ใช้คำนี้ดีกว่ารายละเอียดชัดเจนมาก อืม
เราไม่การันตีความถูกความผิด
ค่ะ
เราไม่รับรองความถูกต้องของข้อมูล
สารวัตร อืม
ที่มาจากทางฝั่งของสารวัตรมณพงศ์
แต่สารวัตรเขายืนยันว่าเอกสารที่หลุดมาเป็นเอกสารจริงค่ะ
โอเคว่ากันไปก็ว่ากันไปมันร้อนสิครับในที่สุดเมื่อวานประธานศาลฎีกาท่านต้องมีคำสั่งพิเศษลงมาหนึ่งเรื่อง
อืม ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะดูมันสะท้อนว่าศาลยุติธรรมนั้นกำลังสั่นไหวด้วยข้อมูลที่สารวัตรมณพงศ์ออกมาแฉนั่นแหละ
เอกสารเจ็ดแผ่นนั่นแหละทำให้สั่นไหวมาก อืม
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
เราจะต่อสายไปที่โฆษกศาลยุติธรรมนะคะ ไปกันที่คุณสรวิทย์นะคะ ริมปะรังสีค่ะ
สักครู่เดียวสักครู่เดียว
เดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะไปกันที่ท่านโฆษกศาลยุติธรรมนะคะ
ผมขออนุญาตเรียก
ท่านสรวิทย์
คุณ คุณสรวิทย์ว่าท่านสรวิทย์นะนะ
ท่านสรวิทย์ลิมปะรังสี
มันเป็นจารีตมันเป็นวัฒนธรรมในสังคมยุติธรรมนะครับ ท่านผู้พิพากษาจะเรียกว่าท่าน
ท่าน
ผมก็เรียกตามวัฒนธรรมของทางตุลาการเขาว่านะครับ
ค่ะ
รอสายท่านสรวิทย์ลิมปะรังสีโฆษกศาลยุติธรรมสักครู่เดียว
ท่านโฆษก พร้อมแล้วก็ไปฟังท่านโฆษกศาลยุติธรรมเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับท่านสรวิทย์ครับเมื่อวาน ท่านประธานศาลฎีกาท่านมีคำสั่ง อะไรอย่างไรขยายความอีกสักครั้งสิครับฟังกันชัดๆอีกครั้งสิครับ
อืม
อ๋อครับท่านตั้งคณะกรรมการเรียกว่าเป็นคณะกรรมการสดับตรับฟังข้อเท็จจริงนะครับ ก็
ครับ
ค่ะ
คือว่ามีหน้าที่เนี่ยให้รวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการออกหมายจับศาลอาญาแล้วก็ให้รายงานผลต่อท่านประธานศาลฎีกาเนี่ยภายในสามสิบวันครับ
ครับ
ค่ะ
ภายในสามสิบวัน
อืมต้องจบอืม
รวบรวมข้อเท็จจริงแล้วรายงานไปที่ประธานศาลฎีกาพร้อมกับความเห็นด้วยหรือเปล่าครับพร้อมกับบทสรุปด้วยหรือเปล่าครับ
ก็คงจะเป็นการสรุปข้อเท็จจริงซะมากกว่านะครับแล้วก็เอาข้อเท็จจริงที่ได้รับฟังมาเนี่ยให้ท่านประธานศาลฎีกาพิจารณาว่าควรจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีอะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการยุติเรื่องไปแต่ว่าถ้าเกิดมันมีมูลหรือมีเหตุอะไรเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ต้องสั่งไปตามกระบวนการนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ ครับครับ ประเด็นที่น่าสนใจนะครับประธานคณะกรรมการที่เรียกแปลกๆว่าสดับตรับฟังนะครับศัพท์โบราณโบราณท่านสรวิทย์ศัพท์โบราณมากๆ
อืม
จริงๆอาจจะบอกว่าไม่ได้โบราณนะครับเป็นศัพท์ที่ใช้อยู่แล้วในปกติเพียงแต่ว่า
อ๋อครับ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 
อ๋อ
อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ที่เป็นข่าวนั่นเองแต่ว่าเป็นกระบวนการที่ว่าเวลามีเรื่องข้อร้องเรียนขึ้นมาเนี่ยก็จะใช้เรื่องของการสดับรับฟังข้อเท็จจริงเพียงแต่ว่า
โอเค
อ๋อ
ครับ
ปกติอาจจะไม่ได้มีการตั้งกรรมการกันเเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
ครับ ครับครับครับประธานกรรมการสดับตรับฟังในเรื่องนี้นั้นเป็นใครครับ
อ๋อเราอาจจะไม่คุ้นอืม
พอดีทางผมไม่ได้รับแจ้งรายละเอียดมานะครับว่าองค์ประกอบของคณะกรรมการเนี่ยประกอบด้วยใครบ้างนะครับเพราะว่าเรื่องทำนองนี้ปกติแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เปิดเผยต่อสาธารณชนทั่วไปนะครับเพราะเป็นการรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเอง
โอ้ครับ
อ๋อไม่เปิดเผยอืม
ครับครับ ปกติมักจะเป็นภาระของสำนักที่เขาเรียกกันว่าสำนักกตหรือเปล่าครับ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตุลาการ ปกติจะเป็นธุระของสำนักกตหรือเปล่าครับปกติ
จริงๆเนี่ย ทำได้หลายวิธีการครับสมมุติว่าเป็นเรื่องของศาลหรือหน่วยงานแห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ยอาจจะให้ผู้บริหารศาลหรือผู้รับผิดชอบราชการในหน่วยงานนั้นเนี่ยเป็นคนที่สดับรับฟังข้อเท็จจริงมาก็ได้นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวพันกับหลายๆส่วนในในศาลอาญาเนี่ยท่านประธานศาลฎีกาท่านก็เลยตั้งเป็นคณะกรรมการต่างหากขึ้นมาครับ
อืม
แต่ว่าพอได้ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
ตรงนั้นเนี่ยถึงจะผ่านไปที่สำนักกต.เพื่อเสนอทางประธานศาลฎีกาต่อไป
อ๋อครับ โดยโดยโดยวิถีปฏิบัติที่ปฏิบัติกันมาถ้าเจอเรื่องร้อนๆสักขนาดนี้แล้วมีการตั้งกรรมการสดับตับฟังนะครับประธานคณะกรรมการมักจะระดับไหนครับ
ค่ะ
เอ่อก็ต้องเป็นระดับท่านผู้พิพากษาผู้ใหญ่นะครับที่อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมีลำดับอาวุโสที่ไม่น้อยกว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องที่อาจจะต้องอยู่ในข่ายที่ต้องรวบรวมข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องนะครับ
หมายความว่าจะต้องซีเนียร์กว่าอาวุโสกว่า
ผู้ที่ถูก
ระดับอธิบดีผู้พิพากษาศาลใช่ไหมครับถูกต้องนะฮะ
ก็แนวปฏิบัติปกติอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เมื่อเมื่อมีการกล่าวหามีการพาดพิงระดับอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาก็จะต้องสูงกว่าหรือเหนือกว่าอธิบดีถูกต้องนะครับ
ครับก็แนวปฏิบัติเป็นอย่างนั้นครับ
ถ้าถัดขึ้นไปนี่จะเป็น
ระดับไหนคะตำแหน่งไหน
จะจะเป็นตำแหน่งอะไรฮะถ้าถ้าถัดขึ้นไป
เอ่อจริงๆก็ยังมียังมีอีกเยอะนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ระดับที่อาวุโสในระดับเดียวกันหรือว่าใกล้เคียงกันเนี่ยก็ยังมีอีกจำนวนพอสมควรอยู่ครับ
ครับครับครับ กำหนดหรือที่ขีดเส้นเอาไว้ก็คือสามสิบวันจะต้องสรุปประเด็นข้อเท็จจริงแล้วก็รายงานกลับไปที่ศาลฎีกาโดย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 วิธีปฏิบัติหรือคู่มือปฏิบัติ ผมไม่ทราบว่าจะเรียกคำไหนดีนะครับเมื่อได้รับรายงานข้อเท็จจริงดังว่ามาแล้วนั้นนะครับท่านประธานศาลฎีกาท่านจะ action ต่อได้สักสักสักกี่ทางอย่างไรครับ
ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่ได้มานะครับแต่อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ก็หลักๆก็คงอาจจะมี สองทางด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือว่าถ้าเกิดไม่มีมูลในเรื่องของการที่จะดำเนินการอะไรต่อไปเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการที่จะสั่งยุติเรื่องไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีมูลในควรต้องสอบแสวงหาข้อเท็จจริงใน เชิงลึกหรือมากขึ้นต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อครับครับ
อืมสเต็ปต่อไปอืม
ยังไม่ถือว่าคณะกรรมการสดับตรับฟังเป็นคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงใช่ไหมครับ
ยังไม่ใช่ครับยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ
อ๋อครับครับ
อืม
ถ้ามีมูลจึงเคลื่อนเข้าสู่ขั้นตอนของการตั้งคณะกรรมการ
สอบข้อเท็จจริง
สอบข้อเท็จจริงซึ่งซึ่งคราวนี้จะเป็นขั้นตอนของทางคณะกรรมการกตหรือเปล่าหรือยังไม่ถึงกต
ใช่ครับ คณะกรรมการกตเนี่ยจะเป็นในชั้นสุดท้ายหลังจากผ่านกระบวนการทั้งหมดมาแล้วนะครับเรื่องของการสอบข้อเท็จจริงการ
โอเค
สอบทางวินัยถ้ามีความเห็นในการลงโทษอะไรพวกนี้นะครับซึ่งจะเสนอเข้าเข้ากต
โอเค โอเค โอเค
แต่ว่าถ้าสมมติว่ายุติเรื่องไปคงจะอาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะครับ
โอเคถ้าจะตับถ้าจะติดตามข่าวนี้อย่างเข้าใจรออีกสามสิบวันข้างหน้า
ดูผลอืม
ถ้า ถ้าต่อด้วยคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ให้ พึงสันนิษฐานได้ว่า มันมีประเด็นมันมีมูลที่มันจะต้องเคลื่อนในขั้นตอนต่อไปถูกต้องนะฮะ
ก็คงเป็นประมาณนั้นนะครับคือว่าถ้าเกิดมันมีเหตุที่ต้องควรจะต้องสอดแสวงหาข้อมูลในรายละเอียดแล้วก็เชิงลึกมากขึ้นก็จะเป็นชั้นกระบวนการแบบนั้นนะครับ
ครับ สำหรับตับฟังข้อเท็จจริงในครั้งนี้นั้นจำกัดวงแค่ สองท่านก็คืออธิบดี รองอธิบดีศาลหรือรวมถึงเลขาศาลและผู้พิพากษาเวรด้วยครับ
จริงๆ อย่างนี้ครับ ลักษณะของการสดับรับฟังว่าจริงไม่ได้ ระบุตัวบุคคลครับ
อ๋อฮะ
เป็นการระบุเหตุการณ์มากกว่าว่าในเหตุการณ์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย ความเป็นมาข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จะไป
ครับ
สอบตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะแต่ว่าเป็นเรื่องของการรวบรวมข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องมากกว่า
ครับครับ
ค่ะ แล้วเชิญมาสอบสวนหรือเชิญมาสอบถามได้ไหมคะในข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะสามารถเรียกสอบถามได้ไหมคะหรือแค่รวบรวมอืม
ก็ ก็ ขึ้นอยู่กับความจำเป็นที่คณะกรรมการเขาจะพิจารณานะครับว่า
ค่ะ
ควรจะสอบแสวงหาข้อเท็จจริงจากบุคคลหรือว่าเอกสารตรงไหนบ้างนะครับก็คงเป็นการขอเชิญมาเพื่อ
ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงครับ
ครับครับแต่มีอำนาจใช่ไหมครับในการที่จะเชิญมาขอข้อมูล
คือจริงๆตรงนี้นะครับถามว่าอำนาจสภาพบังคับในทางกฎหมายมันจะไม่ได้เหมือนกับการตั้งเป็นคณะกรรมการสอบทางวินัยอะไรพวกนั้นที่จะถือเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในขั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้มีอำนาจในเชิงของการบังคับแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
อันนี้เวลาเชิญต้องเชิญผู้เกี่ยวข้องเฉพาะในหน่วยไหมไปเชิญนอกหน่วยได้ไหมคะหรือเชิญตำรวจมาถามได้ไหมคะ
จริงๆในในทางปฏิบัติในทางปฏิบัตินะครับก็สามารถที่จะเชิญบุคคลภายนอกได้นะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้มีข้อจำกัดหรือข้อขัดข้องในการที่จะมาให้ข้อมูลเป็นพิเศษ
อ๋อ
ครับ
อืม
ครับ ทีนี้ทีนี้ต่อไปนี้ขอความรู้นะครับ ท่านสรวิทย์ครับ ในกรณีที่มีการอนุมัติออกหมายจับ โดยผู้สาเวร ในช่วงเช้านะพอตกบ่ายมีการ มีการเพิกถอนหมายจับโดยโดยระดับอธิบดีหรือรองหรืออะไรก็แล้วแต่
ถอน ถอน
ผู้พิพากษาเวรถือว่าบกพร่องไหมและต้องรับผิดชอบ ตามกฎกติกาภายในสังคมยุติธรรมอย่างไรครับ
คือในเรื่องนี้คงไม่สามารถที่จะให้ความเห็นในชั้นนี้ได้นะครับเป็นเรื่องที่ตัวคณะกรรมการเนี่ยต้องไปรวบรวมข้อเท็จจริงก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าถ้าถามในเรื่องของการเพิกถอนหมายจับเนี่ยจริงๆตัวข้อบังคับเนี่ยก็เปิด
ครับ อืม
ช่องอยู่นะครับว่าแม้มีการออกหมายจับไปแล้วเนี่ยก็สามารถเพิกถอนได้ถ้าเกิดมีเหตุที่เข้าข่ายที่จะสามารถเพิกถอนได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติที่ไม่สามารถทำได้นะครับ
ครับ โอเคครับ
อืม
ส่วนการออกเนี่ยก็เป็นเรื่องของดุลพินิจเช่นกันที่ว่า
ครับ โอเค
ท่านก็ต้องดูตามข้อมูลตามพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องตามหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องว่าอยู่ในเหตุที่ออกได้หรือไม่นะครับ
โอเคโอเคถ้าเช่นนั้นครับท่านสรวิทย์ครับคำถามสุดท้ายครับเหตุ ที่จะนำไปสู่การเพิกถอนหมายจับนั้นมีสักกี่เหตุอะไรบ้างครับอันนี้เป็นหลักกฎหมายเนี่ย
หลักการนะคะในหลักการนะคะ
เป็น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 หลักกฎหมายเบื้องต้น
คือในตัวข้อบังคับท่านประธานเนี่ยท่านไม่ได้ระบุ
หลักกฎหมาย
เหตุไว้โดยเฉพาะนะครับเพียงแต่บอกว่าเมื่อมีเหตุที่จะเพิกถอนหมายจับหรือหมายค้นครับเมื่ออยู่ในข้อบังคับเดียวกันเนี่ยก็ให้มีการไต่สวนมีการสอบสวนถ้าเกิดปรากฏเหตุที่สมควรจะเพิกถอนเนี่ยก็สามารถที่เพิกถอนได้แต่ว่าเหตุที่ว่าเนี่ยตัวข้อบังคับไม่ได้เจาะจงนะครับว่าเป็นเหตุอะไรบ้างหรือเหตุลักษณะไหนเท่านั้นเอง
อ๋อให้เป็นดุลพินิจอย่างกว้างๆของค่าของของทางผู้พิพากษาถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ครับตรงนี้มันเป็นข้อบังคับประธานศาลฎีกาไม่ใช่กฎหมายเอ่ออะไรต่อมีอะไรนะฮะ
จริงๆเป็นกฎหมายลำดับรองครับก็คือว่า
ลำดับรองอืม
เป็นข้อบังคับที่อาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วยนะครับแล้วก็พระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ย
อืม อืม
เป็นกฎหมายที่ออกมาโดยอาศัยอำนาจอย่างที่ว่าเพราะว่าในตัวกฎหมายหลักเนี่ยอาจจะไม่ได้ระบุรายละเอียดหรือหลักเกณฑ์ไว้โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความจำเป็นที่ออกกฎออกกฎหมายรองเนี่ยมาเพิ่มเติมในรายละเอียดเพราะในตัวข้อบังคับตรงนี้ก็เป็นเรียกว่ากฎหมายลำดับรองนะครับที่ออกตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ
อืม โอเค โอเคโอเคแล้วท่านสรวิทย์ครับมีข้อห้ามออกหมายจับสวไหมครับมีข้อห้ามไหมฮะ
ข้อห้ามในตัวกฎหมายเนี่ยคงไม่ได้พูดถึงเพราะว่าในตัวกฎหมายหลักๆอย่างเช่นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเป็นหลักการกว้างๆทั่วๆไปนะครับ
ครับอืม
เพียงแต่ว่าในเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องของแต่ละศาลมากกว่าที่ว่าในรายละเอียดของแต่ละศาลเนี่ยอาจจะมีแนวปฏิบัติที่ เฉพาะของแต่ละศาลก็อาจจะเป็นไปได้
โอ้ครับครับมันมีแนวปฏิบัติของศาลไหนไหมครับที่ระบุไว้เลยว่าการออกหมายจับสวเนี่ยเข้าข่ายล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติของประเทศนะมีไหมฮะ
เอ่ออันนั้น ผมคงไม่มีข้อมูลนะครับเพราะว่าแนวปฏิบัติแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่จะได้มีการเผยแพร่หรือว่า ประกาศเป็นการทั่วไปนะครับแต่ว่าเป็นเป็นทางปฏิบัติของแต่ละศาลมากกว่า
อืม โอเคโอเคได้ครับได้ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านสรวิทย์มากครับขอบพระคุณจริงๆครับ
ขอบคุณนะคะท่านโฆษกคะ
ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านสรวิทย์นะคะริปรังสีค่ะในฐานะโฆษกศาลยุติธรรม
คำถามท้ายๆผมถามแทนใจ คือคือคือทุกวงสนทนา
แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบอืมก็ถาม
คือทุกวงสนทนาเขาก็ถามผมอย่างเนี้ย
มีไหมไอ้ข้อนี้เขียนไว้ชัดไหม
ผมตอบไม่ได้หรอกผมตอบไม่ได้หรอกผมก็หยิบฉวยมาถามต่อ
อืม เออถูกใจที่ได้ถามแม้ว่าจะยังไม่ได้คำตอบก็ตามอืม